โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ อิน วาย พี เอส นะครับผมเออวันนี้เอากดแล้วเออเหมือนคลิปที่แล้วเลยกดไป มาอุ้ยหนึ่งหนึ่งว่า ผมหนึ่งหนึ่งว่า ฮะ อุ้ยอุ้ยปืนอะไรอ่ะ อุ้ยแรงนะแรงนะผมผมจะไม่แพ้ โอ้ อุ้ยปืนนี้ปืนนี้แม่นอยู่นะเขาเออผมไปดูมา เออ ไม่ไรครับผม เอ็ม อาร์ พี เอส กากอีกเช่นเคยนะผมเล่นเยอะโอ้โหหนึ่งหนึ่งเยอะ มาดิ มาดิ มาดิก็มาดิครับ
Nope.
เฮ้ยโอเคมีคนมาแล้ว โอ้ยโอ้ยเจ็บจ้ะโอ้ยโทษนะ มีคนอุ้ย เออ โอ้ย แม่นเนาะคนเนี้ย เขาเป็นยศอะไรอะครับผมยังไม่รู้เลยทำไม ยศบ้างกลับหัว อุ้ยไม่มีใครมาทีมผมเลย นี่ไง เอ้ย โอ้ยทำไมผมยิงเสื้อพวกนี้เขาตายยากกันจริง โอ้ยเหลือผมคนเดียวแล้วเนี่ย มาดิครับอุ้ย โอ้ยตกใจหมด รออุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามพิมพ์ก่อนห้ามพิมพ์ก่อน รอดูในคลิป นะครับ บุกเยอะบุกเยอะบุกเยอะ เฮ้ย อุ้ย มาดิมาดิ วู้ฮู้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ย อ้าโอ้ย Nope. เนี่ยผมว่าแล้ว ไม่รู้ โอ้โหเขาเล็งรอแล้วนะ อุ้ยทำไมเขาเล่นโหดจังอ่ะเขาเล่นโหดจังอ่ะ เล็งรอเลยอ่ะ อุ้ย โอเคเพื่อน ไป เปิด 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 โอ้ย เพื่อนโดนซะละ เพื่อนโดน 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 โอ้ย ไม่โดนอ่ะ คลิปนี้ผมไม่ได้มาทำอะไรนะ ผม ผมจะบอกว่า ผมจะแบบมาเล่นเฉยๆนะ เออ แต่ว่าผมก็อยากมารีวิวปืนเนี่ย พี เอส เจ วัน สีดำเนี่ย พี เอส เจ วัน ดั้งเดิมอะครับ ผมรู้สึกว่ามันยังก็มีคนใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะ เออ เนี่ย แต่ว่าถ้าพวกที่ใส่ชุดสีฟ้าๆแบบเนี้ย มันไม่รู้ทำไมนะ สองนัดเขาตายกัน ของสองนัดเขาไม่ หนึ่งนัดเขาไม่ตายอ่ะ ผมมาแจก โอ้ย ขอบคุณครับ เออ โอ้ย ผมนึกว่าผมโดน เนี่ย พี เอส เจ วัน มันก็เท่นะครับผม แต่ว่า ลายดั้งเดิม โอ้ย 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 เล็งแล้วครับตอนนี้ เพื่อนบวกแล้ว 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 โดนขา โดนขา โอ้ย สวยเพื่อน อุ้ย สวย มาแล้วเข้ามาแล้ว ฮ่า เสียว เฮ้ย มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขึ้นสนิมมาดิ ปืนยิงไม่ออกอ่ะ เอ้ย อ้าว หวาดเสียว เอ้ย ผมเนี่ย มาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า มาดิ อ้าว ไม่มีใครรู้ ใช่ไหม หรือว่ามีคนเห็นแล้ว ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ ไม่ เอ้ย อุ้ย อ้า มีคนรู้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอาหน่อยเว้ย สีดาวเว้ย สีดาวสองดาวเว้ย อ้าวผมนึกว่าผมโดนซะละ มาดินัดเดียวเม็ดโอ้โห เพื่อนช่วยนะเพื่อนช่วยนะ เอื้ออุ้ยแม่นเกิน
ทีมของคุณพ่าย
มาละเริ่มมาเริ่มแพ้ละ เอ๊ะมีการหลุดด้วย เริ่มมาเกมเริ่มเอ้ยโอ้ยผมนึกว่าผมโดนนะเมื่อกี้ ตรงนี้ก่อน เขาบุกมาแล้วอ่ะ เฮ้ย เกินนะ เฮ้ยเขาเขาไม่เห็นผม เขาไม่เห็นผม ก็มาดิครับเฮ้ยอ้าว มาดิครับ เอ้า หลีกตัวเหรอ อ๋อ ไม่ไม่ยิงครับไม่ยิงครับไม่ยิงครับ ปัง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่หวนนะ ไม่เอาผมโหวตไม่เป็น <laughs> ผมเพิ่งมาเล่นนะครับผม อ้าวโอ้ไม่กล้าออกไปไหนแล้ว เออนั่นไงเอ็กช็อตไปเลยครับจังหวะนี้ โหวต ไม่เป็น กดไง จริงๆแล้วผมเอาสาระเลยผมโหวตไม่เป็นนะนะ อืม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
อ๋อขอออกไปละ อ๋อ เอฟ เก้า โอเคนะครับผมจะได้โอ้ยแล้วเขามาบังผมทำไมเนี่ยโอ้ย ไปแล้วจ้าพระเอกพาบินอุ้ย เฉียวเฉียวเฉียวนะเฉียวนะ อยู่ไหนก็เลยเอ้า นี่ไง โดนขาขอแล้วกันตัวเนี้ย เฮ้ยชิบหายแล้ว เขามาแล้วเขามาแล้ว โจรห้าร้อยบุกมา โอเค
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เออ มาดิครับ โอเค
ทีมของคุณ
โอ้ผมแม่นเยอะผมแม่นสไนเกินอ่ะเอาจริง ใช่ไหม ถ้าแม่นแล้วก็ช่วยกดไลค์ด้วยเออ ใช่ไหมล่ะ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยลงคลิปนะครับผมเออผมมีปัญหาเล็กน้อยกับ เรื่อง จี ที เอ นะครับผม จี ที เอ น่ะผมทำไม่เป็นอ่ะ เออถ้าใครรู้ก็บอกผมได้นะครับใต้คลิปก็ได้นะเออ ที่สมัครเออ Rockstar ผมสมัครไม่เป็นนะเอาจริงๆเลย ช่วยบอกผมหน่อยนะครับผม อ้าวเออผม ทัก ทักเพจมาหาผมเอ้ยเออยังไงอ่ะ ก็บอกก็บอกใต้คลิปนะครับผมเออเดี๋ยวผมให้ลิงก์เฟซผมนะเออบอกใต้คลิปนะผมว่าถ้าสมัครเป็นหรือว่ายังไงนะผมก็ช่วยมาสอนผมหน่อยนะไอ้อะไรอะ
ทีมของคุณพ่าย
Rockstar นะครับล็อกอี login Rockstar ที่ก่อนเข้าเกมนะเออผมว่า ผมก็ซื้อเกมมาแล้วนะ จะกะว่าจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะ แต่ว่าอะไร แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม เอส เอฟ นะครับผมไม่ใช่อยู่ในเกม จี ที เอ นะอ้าว หุย โอ้ยเขาบุกมาแล้ว โอ้ยแรงจังอ่ะ นี่ไง มาดิ เออไม่น่าถอยหลังเลยน่าจะไปข้างหน้า
ทีมของคุณพ่าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะแพ้เอานะเนี่ย ปวดหมดเซียน เอาจริงนะเอาจริงนะอุ๊ย ไปทางนู้นบ่อยแล้วไปทางนี้บ้างดีกว่า อ้าวผมนึกว่าผมจะโดนนั่นน่ะ มาดิ เฮ้ยไม่เอาหน้า โอ้ยแม่นเกินเกิน โอ้ยผมหวาดเสียว เอ้าผมไปก่อนผมไปก่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มาว่ะที่หนึ่งว่ะสิบห้าคิวว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เอ้าไม่ออกไปแล้วครับจังหวะนี้ออกไปแล้วกัน ผมเขาเล็งรอเขาเล็งรอ ขอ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  อ้า โอ้ย ทีมนู้นขอให้ชนะขอให้ทีมนู้นชนะ ขอให้ทีมนู้นชนะเออ ผมว่าแล้วโอ้ไม่นะน่าจะน่าจะชนะจริงอะทีมเราเนี่ยแหละไม่ใช่ทีมเขานะ อย่าเพื่อนสวนสวน อย่าเอือเหยียบร้อยนะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ อืม ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเอออะไรเออเดี๋ยวอยากให้ผมทำคลิปยังไงอีกก็ช่วย กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมไว้จะมาทำคลิปสนุกสนุกให้ดูอีกนะครับผม ก็ยศอัพอีกแล้วนะครับผมเออใครที่สงสัย ก็เดี๋ยวผมจะบอกวันที่ ผมไอ้นั้นแล้วกันเนาะเออ วันที่ผมแบบว่า อยู่ยศแบบว่าตันของ อี เอ็กซ์ พี นี่ละเออดูดิ อี เอ็กซ์ พี ยังเหลือหนึ่งล้านกว่าเลยคิดดู ผมจะไปถึงยศที่เท่าไหร่นะผมผมซื้อ อี เอ็กซ์ พี มาหนึ่งล้านมูลค่าก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทเองนะครับผมเออ ใครที่แบบว่าอยากรู้ว่าซื้อยังไงก็หาใน YouTube ดูนะมีคนสอนเยอะแยะเลยโอเคงั้นผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พี เอส จี วัน สีดำอย่างนี้ก็เป็นยังไงครับผมผมก็ชอบสุดนะ พี เอส จี วัน เนี่ยผมก็ชอบใช้นะหลายคนก็ชอบใช้แต่ว่าไม่ใช่ลายนี้เขาเป็นลายย้อมแมวย้อมอะไรกันหมดแล้วแต่ว่าชอบใช้ พี เอส จี วัน ดั้งเดิมนะผมก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมได้นะครับผมไว้ผมจะมาทำคลิปสนุกๆให้ดูอีกนะครับผมเออยามว่างอยู่บ้านทำอะไรก็ได้นะครับผมตัดคลิปให้ทุกคนดูดีกว่าอย่าทำให้เวลาเสียเปล่านะครับผมก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายอีวาพีเอสขอตัวลาไปก่อนแล้วผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บป้าวปุ๊บปุ๊บ